เสื้อหมดยัง มาไม่ทันมวยเอกของพี่แชมป์เมื่อกี้ อ่ะขอบคุณน้องตอยและคอกไม้นะครับ ได้ดีได้ดีแล้วก็ไม่ลืม ไม่ลืมนะครับวงการมวย เสียเอ็มมายังเสียเอ็มตอกแดงมายังเสียเอ็ม เสียเอ็มตอกแดงมาหรือยัง <laughs> อ่ะขึ้นไปรอครับ ขึ้นไปรอนะครับยิ้มสยามลูกเจ้าพ่อโกมินกับ ฉลามฟ้าลูกปลาไทย คู่นี้แดงสิบไฟน้ำเงินสี่ไฟครับ แต่ว่าวันนี้น้ำเงินลอยกว่านิดนึง นี่เอาเคาะเคาะบัตรมาคืน นี่ครับดูเอาครับวัดดวงไปเลยเสียบขวามาไปหนึ่ง เอาดูตีขวาไป คู่นี้ไปกับพันสี่ครับ แมนยูวีรพลเล็กรับนวมครับแมนยูวีรพลเล็กรับนวม นี่ครับแดงเพชรเขาใหญ่ ขอบคุณครับผู้ต่อไปเรียนเชิญนะครับ ตัวแทนเสียเต้ซอพลอยวชิราเรียนเชิญ